ยินดีต้อนรับสู่ ท่องโลกนิทานเด็ก โลกแห่งนิทานที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและการเรียนรู้ ที่นี่เรามีเรื่องราวนิทานที่น่าตื่นเต้น และสร้างสรรค์สำหรับเด็กๆทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นนิทานก่อนนอน นิทานผจญภัย นิทานเจ้าหญิงและเจ้าชาย หรือแม้แต่นิทานสัตว์น้อยที่น่ารัก ทุกเรื่องราวถูกสร้างขึ้นเพื่อเสริมสร้างจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆ ณ ป่าแห่งหนึ่ง กระต่ายกับไก่ป่าอาศัยอยู่ใกล้กัน วันหนึ่งกระต่ายออกไปหากินตามปกติ แต่โชคร้ายโดนเหยี่ยวตามล่า มันหนีแบบไม่คิดชีวิตและรอดพ้นกรงเล็บเหยี่ยวไปได้แบบหวุดหวิด มันจึงหลบซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเหนื่อยล้า ตามลำตัวเต็มไปด้วยบาดแผล ไก่ป่าผ่านมาเห็นเข้าจึงพูดจาเยาะเย้ย ยอดนักวิ่งเท้าไวเอ๋ย เจ้าวิ่งได้เร็วกว่าใครๆแต่ทำไมเอาชีวิตไม่รอดแบบนี้เล่า กระต่ายตอบไปว่า ถ้าวันหนึ่งเจ้าถูกเหยี่ยวไล่ล่าดูบ้าง เจ้าก็จะรู้ ไก่ป่าได้ยินดังนั้นก็หุบปากทันที เพราะรู้ตัวว่าถึงตนจะมีปีกแข็งแรงขนาดไหน ก็ไม่สามารถหนีพ้นจากกรงเล็บเหยี่ยวได้เช่นกัน หลังจากนั้น ไก่ป่ารู้สึกเสียใจที่ได้เยาะเย้ยกระต่าย มันจึงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือกระต่าย ไก่ป่าบินไปหาน้ำและอาหารมาให้กระต่ายเพื่อให้มันฟื้นตัวเร็วขึ้น กระต่ายรู้สึกขอบคุณและยอมรับความช่วยเหลือจากไก่ป่า วันเวลาผ่านไป กระต่ายและไก่ป่ากลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกมันเรียนรู้ที่จะมีความเห็นอกเห็นใจ และช่วยเหลือกันในยามยากลำบาก การที่พวกมันสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และความยากลำบากไปด้วยกัน ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกมันแข็งแกร่งขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ก่อนจะเยาะเย้ยผู้อื่น ควรนึกถึงใจเขาใจเราเสียก่อน การที่เรามีความเห็นอกเห็นใจและไม่เยาะเย้ยผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข